สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เรามาดู หลวงพี่ ทำเจดีย์ทรายนะคะ พรุ่งนี้เป็นบุญเบิกบ้านนะคะ ที่บ้านสะอาดของเรานี้มีประเพณีคือ
ได้สิ
ตบพระทรายเพิ่นวาจั่งสิเนาะ ดิฉันก็ไปหาดอกไม้สวยๆงามๆมานี่แหละค่ะ เอาเพิ่นเพิ่นต้องมีแนวนั่นบ่มีแนวตั้งบ่จ้า
วางเลยสิ
วางเลยเหรอหรือว่ายังไงมี
วางเลย
เอาวางเลยบ่ค่ะ
วางไหนก่อน
วางเลยติ อันแมนบ่ล่ะ
วางเลยวางเลยมันก็ล้นตัว วางให้มันอยู่ในกรอบนี่ละ
โอ้ยเนาะ
เอาเฮ็ดให้มันสวยงามแหม
วางเลย
อ๋อ
เอ้า
เออ
โอ้ยไล่สดได้ไหม
ไล่อยู่จ้าไล่อยู่จ้า
เออ
เอาละเอาไหมเอาไหม
เออ บ่พอเดี๋ยวหนูไปเอามาใหม่จ้าหนูมีสวนดอกไม้จ้า
เออไปเอามาแห้งไหลแห้งดี
ว้าดอกแดงนะคะ ดอกสีแดงสวยมาก ดอกลิลลี่บ้านเราเอง
เออ งามไหล
งามหลายงามหลาย
ว่าเสร็จเลย
เอ้าเมียนเฮ้ยท้อหน่อยพ่อใหญ่ใช้เซ็ตโอ้ยพ่อใหญ่ใช้รถสะอาดเนาะเราต้องเช็ดก่อน
โอ้ยเสร็จตัว
ไปบอกผู้สาวคุ้มมุดสองอัน หาดอกไม้มาก่อนนะ
บอกแม่ อัน ถามความคิดเห็นเนี่ยเต่าคือวะ
ฮะ
เต่า
เหมือนค่ะ เตาอะไรคะนั่นน่ะ เตาน้ำจืดหรือน้ำเค็มคะ
เต่าเพก
<laughs> นี่ใช่เลย
เต่าบก เต่าเพกเลย
ไปหันหน้าไปหาเจดีย์
เต่าบัดตึกมอนเลย บัดเต่า
บอกเขาเขาเอานั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจัดใหม่ทอนเขาจัดใหม่
เราเราแค่จัดตัว
สีขาวใส่น้ำ
ตอนนี้ก็ขอก็ขอถ่ายถ่ายวิดีโอก่อนนะคะถ่ายวิดีโอก่อน
ฝนตกน้อยเดียวอันแขกไปกลายเป็นงูดินมา
เอาคือว่าสั้นเนาะบัดนี้หลวงพี่
เฮ็ดหายเลย
สีแดง
เฮ็ดหาย แขกจากแขกกลายเป็นงูดิน
ฮะ
มันซ้ำนี่เป็นหมูดินน่ะใครอยู่ มันบ่ละลายอ่ะ
เมียนั่นนะแม่น้ำมันเจ็ดเจ็ดเจ็ดแผงแผงแผงน้ำได้ไหมค่ะ
เฮ็ดอยู่จังหวัดฝนตกใส่มันไปกลายเป็นงูดินแล้วก็ยังว่าเขาเฮ็ดแล้วนะ
โอ้ ไปว่านขี่เกียมใหญ่ไหมหลวงพี่ ไปว่านขี่เกียมใหญ่ สวยงามมากค่ะ เต่าก็เหมือนมาก โอ้ยขอบคุณผู้นำความสะอาดนะคะพ่อใหญ่ชัย ขอบคุณผู้นำความสวยงามมานะคะ ดอกไม้สวยๆ จากร้าน จากร้านใดก็ดอกไม้
บอกคนว่าเป็นอิหยังให้เขาเจ้าจินตนาการเดียว
ให้เพิ่นจินตนาการเอามันบ่ค่ะ
จินตนาการเดียวว่ามันสิคือหยัง มันก็คือตามที่เขาเจ้า
โอ้ยจะได้ใส่ดอกไม้ไปคือเลย
ดอกไม้บ่พอ นี่นี่ถอนเขาเอาไม้สาวนี่ไปเลยถอนนี่ ไม้สาวหลวงพ่อนี่ไปเลย
อยู่ใส่อยู่เฮียนมีบ่
เออมันต้องเสียบเจดีย์ด้วยเด้ ตัวก็ว่าพอเนาะอยากก็ยังว่าอยู่มันบ่พอบ่พอยังว่าอยู่
ไปเอาใน
เสียบเจดีย์อ้อมอ้อมอ้อม
ดอกไอ้บ่รู้รวยไหม
บอกไม่รู้เลยไม่มีหรอกอาจารย์มันมีน้อยๆเองนะนะเอาดอกมาอีกของนั่นใส่
บ่ไปเบิ่งของหนู ของหนูปลูกไว้อยู่
อ๋อ
หนู
อ๋ออ๋ออ๋อของเรามีของเรามี ของเรามีของเรามี ผู้นำความงามผู้นำความดอกไม้
เมื่อกี้มันมีเกล็ดเลยบัดฝนตกใส่บัดเกล็ดบ่มีกลายเป็นงูดิน
ร้านเจวรี่ ร้าน ร้านหยังก็
งามครับ มีเย็นเลย
คำคือแล้วมาคำมาคือคือเห็นคือแท้
เจ้าเคยเห็นตีนะ
ฮะ
บอเราเฮ็ดคืออีหลีอันนี้ยอมรับเลยว่าเราฝีมือว่ะ
อยู่บ้านเพื่อนหยัง อยู่บ้าน
จริงๆ
จระเข้
อย่าว่าเว้าไร ตั้งแต่สนามบิน
จระเข้
ตั้งแต่สนามบินก็ยังว่าเดินย่น
โอ้ย
เก้าบาทมันกี่
เจ้าสิเก็บไว้อย่างพยายใส โอ้ตี
รู้จักหลัง
ขอบคุณที่รับชมนะจ้าวันนี้เราพามาชม เจดีย์สวยๆบอแล้วบอกบอแมน ถงใหญ่อยู่เทิงแมนถอนอันอันยายพาไปเก็บบานบ่รู้ร้อยของเราก่อน ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่
ตัดเอาเลยแม่ท่อนไปเบิ้งไปหายางเบิ้งน่ะมันมีบานบ่รู้รวยอยู่แต่ว่ามันรวยไปแล้วล่ะบางอัน
สาธุสาธุค่ะ
ไหนงาม